สวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามนะครับเรื่องการขายสินค้าบน eBay นะครับอยู่ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในแต่ละเรื่องแต่ละหัวข้อนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตไปในเรื่องนี้กันละกันนะครับลงขายบน eBay เนี่ยจริงๆเราสามารถลงขายได้สองแบบนะครับนั่นคือ Buy It Now หรือว่าขายไปเลยนะครับคือลูกค้ากดซื้อปุ๊บได้เลยนะครับกับอีกแบบนึงคือ Auction หรือแบบประมูลคือลูกค้าต้องมีการกดเสนอราคานะครับใส่ราคาประมูลเข้ามานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสาม ห้า สามวันห้าวันเจ็ดวันสิบวันกว่าการประมูลมันจะจบสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการขายของบน eBay นะครับแบบไหนนะครับที่น่าจะเหมาะนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับอ่ะอันดับแรกนะครับให้แยกสินค้าเป็นสองประเภทนะครับสินค้าทั่วไปนะครับซื้อแล้วใช้แล้วหมดไปนะครับสินค้าทั่วไปสินค้าอย่างเช่นที่อยู่หน้าจอเนี่ยเห็นไหมครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นของใหม่แบบนี้ควรจะขายแบบ Buy It Now นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกนะครับสินค้ากลุ่มที่เป็นของอย่างเงี้ยของของแบรนด์นะครับเป็นแบรนด์มือสองนะครับเป็นมือสองเป็นแบรนด์เป็นรุ่นเก่านะครับหรือว่าเป็นของที่เป็น limited edition นะครับผลิตมาน้อยซึ่งเรารู้อยู่แล้วแบบนี้ควรจะลงแบบ auction มากกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับพาไปดูกันละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นแบบประมูลก่อนกันละกันเนาะนะครับอ่าผมลองดูนะครับ Prada Belt Buckle นะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูนี่เห็นไหม Prada Belt Buckle นะครับปึ๊บซึ่งอันเนี้ยนะครับบนหน้า eBay นะครับ eBay เนี่ยอันนี้จะมีใส่ราคาขายเลยนะครับอันนี้คือขายเลยหรือเสนอราคาได้นะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่านะครับเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขายเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นของใหม่สังเกตไหมจะเป็นของใหม่นะครับของใหม่ก็จะขายขายเลยโดยไม่ต้องรอเวลาประมูลแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้แบบเอ้ยมันตื่นเต้นเร้าใจเล็กน้อยนะครับเรามาดู condition นะครับนี่ครับมันจะมีให้เลือกนะครับเป็น auction นะครับมาดู auction belt buckle นี่อ่ามีแค่มีแค่รายการเดียวนะตอนนี้นะครับในสินค้าที่ชื่อว่า Prada Belt Buckle นะครับคือเป็นหัวเข็มขัดที่พิมพ์ Prada ท่านเองนะครับซึ่งเขาก็จะใส่ราคาประมูลเห็นไหมนี่อีกสามวันหมดเวลาแบบนี้นะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่านะครับเราเอ๊ะเป็นขายของที่ใช้แล้วหมดไปอ่ะเช่นเป็นสบู่แล้วกันเนาะ soap Thai soap นี่ Thai soap นะครับ ส่วนใหญ่จะมาจากไทยแลนด์เห็นไหมสบู่จากประเทศไทย อันนี้ก็โอ้อันนี้เป็นแบบประมูลด้วยนะ นี่เห็นไหมศูนย์ bid นะครับ คือมันลงได้ทั้งสองอย่างแหละ แต่ว่าถ้าถามผมผมแนะนำอ่ะ ถ้าสินค้าเราอะครับ เป็นสินค้าที่ซื้อมาซื้อขายแบบใช้แล้วหมดไป หรือสินค้าที่เป็น มีปริมาณเยอะๆนะครับ มีหลายชิ้นนะครับ ซื้อซ้ำได้นะครับ พวกนี้ควรจะเป็นนะครับกลุ่มกลุ่มสินค้าที่ขายแบบ Buy It Now มากกว่านะครับ ลงขายทันที แต่ถ้าเป็นกลุ่ม Auction นี่ อันนี้คือ Buy It Now นะครับ Buy It Now เห็นไหมอย่างเงี้ยครับ สบู่น้ำนมข้าวแต่อยู่ในสหรัฐนะ นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมเชียร์โอเลนนะครับ Thai lemongrass นะครับ ขายไป สี่สิบเจ็ด โซแล้ว คือมันเป็นสินค้าซื้อซ้ำแบบนี้ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นแบบ Buy It Now แต่ถ้าเกิดแบบเป็น Auction มันก็ได้ แต่เราก็ต้องจัดเซต เช่น Auction เนี่ยมันราคาเริ่มต้นมันจะต้องถูกกว่าราคาที่ขาย Buy It Now มันจะไม่เท่ากันเวลาเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งราคาเนี่ยมันต้องต้องตั้งต่ำลงมาเล็กน้อยนะครับ ถามว่าลงได้ไหมลงขายได้ไหมก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เราเลือกตั้งด้วยนะครับเห็นไหม Buy It Now น้อย เอ้ยโทษทีครับ Auction จะน้อยนะครับ เพราะสินค้าซื้อซ้ำอ่ะอันนี้จะเป็นสินค้าแบบชิ้นเดียวอันเดียวล่ะ เออ อ่ะ ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเป็นแบบ limited edition นะครับ ผม เอ่อ ยกตัวอย่างก็แล้วกันเนาะ สมมติว่าผมขายเป็น เอ่อ เป็นหลุยส์วิตตอง นะครับ เป็นอาริดา อ่ะ wallet นะครับ เป็น wallet นะครับ ถ้าแบบเป็นขายเนี่ยนี่เห็นไหม เขาก็จะมีประมูลด้วยเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ อ่า มาจาก Japan นะครับ ยี่สิบเอ็ด bid โอ้โห แข่งกันมากเลย สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Buy It Now ล่ะ นี่ Buy It Now นะครับ Buy It Now ก็มีเหมือนกัน เห็นไหมราคาก็ใกล้เคียงกัน สี่พัน กว่าบาท แล้วแต่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมโดยสรุปมานะครับ การขายของบน eBay เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าที่เป็นชิ้นเดียวอันเดียวนะครับ สินค้าของหายากเป็นของสะสมของเก่าปีเก่าๆรุ่นเก่าๆ ผมแนะนำว่าลงแบบประมูลไปเลย แล้วตั้งราคาเนี่ย เราสามารถเลือกได้สองแบบ คือว่าเลือกตั้งนะครับ แบบต่ำที่สุดไปเลยนะครับ อาจจะเริ่มต้นจากหนึ่งดอลลาร์ แต่ว่าเราสามารถไปใส่ได้ว่าถ้าราคาไม่ถึงตามที่เราต้องการอ่ะ เราไม่ขาย อ่า แบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่ราคาขั้นต่ำที่เราพอใจใส่ไปเลยครับนะครับ การลงแบบประมูลมันก็เป็นการช่วยเพิ่มการมองเห็นของสินค้า แต่แค่ว่าเราอ่ะต้องมาปรับนะครับราคาหรือมา relist สินค้าทุกๆ ห้า วัน เจ็ด วันตามที่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดสินค้าเช่นซื้อนะครับใช้แล้วหมดไปนะครับ เป็นสินค้าของใหม่นะครับ เป็นสินค้าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พวกเสื้อผ้านะครับที่เป็นของใหม่เนี่ย อันนี้ผมแนะนำว่าเป็นเอ่อ Buy It Now ไปเลยนะครับ ซื้อปุ๊บลูกค้านะครับกดสั่งซื้อแล้วโซอไปได้เลยอ่าแบบนี้นะครับจะดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ